เมื่อวันที่เจ็ดธันวาลีหมิงไม่อยู่เสียดายมากเลยที่โรงแรม
ครับ อโนมา
อโนมา คุณหญิงปัทมาท่านก็มาเสนอตัวอีกสมัยหนึ่ง
ครับ
นะครับ นี่มีโค้ชสมพลครูเกษมกิจนะครับมีสื่อมวลชนไปร่วมกันให้กำลังใจคุณหญิง
อืม ครับผม
นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็ทำผลงานด้วยความตั้งใจ
ผลงาน แล้วก็ออกมาค่อนข้างดี
มีความแน่วแน่
อืม
ในการที่จะพัฒนาวงการแบดมินตัน
ครับ
นะครับนี่ครับก็มาสวัสดีกับ
อืม
สมาชิกที่มาร่วมประชุมทั่วประเทศ
แต่วันนี้สวยมากเลยอะ
ทำไมครับ
ดูดูสวยไงดูผ่องไง
คุณหญิงเนี่ยนั่งกับข้างกับคุณไพศาลฝ่ายต่างประเทศนะครับนี่ครับก็เป็น
อืม ครับ สโมสรสมาชิกนะ
สโมสรสมาชิกซึ่งในวันนั้นเนี่ยคุณเจนปิยทัศน์นะครับจากสโมสรแกนโดล่านี่ท่านเลขาครับ
ครับ อืม
นะฮะฤทัยพี่ปิ่มพี่ปิ่ม
ครับ
นะฮะนี่ครับตัวแทนจากสโมสรต่างๆเยอะมากนะครับในเมืองไทยเนี่ย
อื ม ครับ
มีคอร์ตแบดมินตันมีสโมสรทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด
หลายชื่อที่เราไม่รู้จักนะแต่ก็ก็คือเยอะจริงๆอ่ะนะครับ
ใช่ใช่ อ่า วันนั้นก็ประชุมกันเคร่งเครียดพอสมควรแล้วก็มีแจกบัตรที่จะลงเลือก
ครับ
นะครับนี่รองไก่อยู่ซ้ายเฉลิมชัยบุญรักษ์
อ
เป็นการเเอ่อเปิดคณะกรรมการบริหารสมาคม
ืม ครับ
คุณสมพลนี่โค้ชอ๋องเมื่อสักครู่นี้ครับโค้ชอ๋องคุณ
อ๋อครับ อืม
อภิรักษ์ธีรรัตน์สกุลชัย
อื
นะฮะ
ม
อ่าก็ปรากฏว่านี่บิ๊กแป๊ะครับที่ปรึกษาคุณธีรชัยวุฒิธรรม
โอ้ คุณเตียชัย ครับ
นะครับแล้วก็เข้าสู่วาระสำคัญคือการเลือกตั้งก็ต้อง
อืม
ลงมานะแล้วให้ประธานการเลือกตั้งคุณธีรชัยเป็น
ครับ อืม
คุณหญิงก็ลงมาข้างล่าง
ครับ
นะครับนี่รองไก่เฉลิมชัยบุญรักษ์นะก็มีการอภิปรายกันกันไปตามสมควร
ครับ
นะฮะแล้วก็สรุปสุดท้ายครับ
อืม
การเลือกนั่นนั่นคุณเจนนั่งอยู่ครับใส่คลุมเนคไทใส่สูทนะครับเป็นผู้ท้าชิง
อ่าอ่าข้างหลังนะครับนะ ครับผม
ก็ดีครับมองในแง่มีตัวเลือกให้สโมสรสมาชิกได้พิจารณากัน
อืม ครับ
นะครับนี่ก็ครูยอดจากแต่ก่อนเคยเป็นสโมสรสิงห์ เอช เอช แล้วก็แกนดูล่าตอนนี้ไปอยู่นครศรีธรรมราชแล้ว
ครับ อ๋อครับย้ายไปนะ
นะฮะ เคยสอนดาวรุ่งของหลี่หมิงนะฮะ
อืม อืมฮะฮะ
อ่าก็อันนี้คุณอดีตเลขา
อืม
นะครับของชุดที่แล้ว
ครับ
นะฮะอ่ะก็พอเรียบร้อยป๊อปเช็คชื่อ
อ่า
นับการโหวต
ดูจำนวนสิอ่า
อ่าขั้นตอนให้ละเอียดนะเพราะว่ามันมีเขาเรียกคู่แข่ง
ครับ อ่า
สุดท้ายครับ
สุดท้ายได้มานะครับ
คุณหญิงครับได้รับเลือกเป็นนายกสมาคม
อืม
อีกสมัยหนึ่ง
สี่สิบห้าต่อห้าคะแนนกับคุณเจนเนี่ยนะครับ
ครับ
นะก็ขาดลอย
อ่าอ่า
อืม
ก็คุณเจนหลังจากนั้นก็ มาแสดงความยินดีกับคุณหญิงก็ถือว่าเป็นการแสดงสปิริตที่น่ารักมากแล้วก็
ครับ อืม
มาร่วมกันทำงานอย่างสร้างสรรค์แม้จะ ค้านบ้างหรือติติงบ้าง
ครับ
ก็ด้วยความประสงค์ดีไม่ได้จ้องทำลาย
อืม ครับผม
อันอย่างนี้ก็ทำให้วงการมัน เจริญรุ่งเรืองพัฒนาโดยเฉพาะปีหน้าคุณหญิงเนี่ย
ครับผม อืม
จะบรรจุ แบดมินตันเป็น กีฬาอาชีพ
ครับผมนะ
นะฮะอ่ะ
ก็คราวนี้ก็จะอยู่ สี่ ปีนะครับ นะ ใน
อืม
พระราชบัญญัติใหม่
ครับแต่ว่าผลงานของน้องเมย์เนี่ย ก็ต้องลุ้นกันเหนื่อยนิดหนึ่งในการแข่งขันโอลิมปิกเกมฤดูร้อนปีหน้า
อืม ครับ ใช่
แล้วก็ล่าสุดการแข่งขันรายการ World Series
อืม
ที่ดูไบ ยู เอ อี เนี่ย
ครับผม
ก็ถือว่าเอามือพระกาฬหนึ่งในแปดมาเจอกันแบ่งกลุ่ม
อืมอืม
น้องเมย์เนี่ยอยู่ในกลุ่มชุนจีฮุน
ครับ จากเกาหลี
นี่ก็เป็นมือที่ว่าเคยชนะน้องเมย์มาในรอบแปดการแข่งขันเอเชียนเกม
ครับ
นะฮะ
อืม
เล่นกันสามเกมเลย
ครับ
โอ้โหน้องเมย์เกือบแพ้นะเกมสองนะตามอยู่
ใช่
สิบเจ็ดยี่สิบ
เหนื่อยเหนื่อย
เกมแรกแพ้แล้วไง
ครับ
แล้วมาเบียดแซงชนะแล้วมาเก็บเกมที่สามได้นะฮะพอนัดที่สองเป็นไง
อืม ครับ อืม แพ้สิ
อ้าวนัดที่สองเนี่ยเจอ
เจอของแข็งเข้าไป
หวังซี่เซียน
หวังซี่เซียน
นะซึ่งน้องเมย์เนี่ย ก่อนแข่งเจอกันมาสิบครั้ง
อืม
ไม่เคยชนะเลย
ก็
ไม่เคยเสมอ
ก็ทำไงก็ไม่ชนะ
ไม่เคยถูกกรรมการไล่ลง
ฟอร์ม ไม่
อืม
ฟอร์มดีก็ไม่ชนะ
อืม
ก็ไม่รู้ทำไม
คือมันเหมือนกับ แพ้ทาง
เออ
สภาพจิตใจ
ครับ
นะฮะ
อืม
แล้วก็ ก็กลายเป็นประเด็นว่าโอ้โหแล้วน้องเมย์จะผ่านน้อง อะไรคามามารินคาริโรนา
ครับ
มือหนึ่งของสเปนได้หรือไม่
คาริน่ามาริน
อาคาริน่ามารินขอไปนะฮะซึ่งก็เดี๋ยวรอดูยังมีเวลาดีหมิงแม่ให้กำลังใจอยู่นะใช่ไหม
อืม ครับ ก็เชียร์ทั้งประเทศอยู่แล้วนะครับ
อ่า ครับ
ได้ถ่ายทอดสดบ้าง ไม่ได้ถ่ายทอดสดบ้างไม่เป็นไรแล้วเราติดตามผล
ได้ ครับ
ครับ
แล้วก็ปิดท้ายครับอย่าลืมนะครับวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า
อืม
เดือนนี้
ครับ
รายการสุดท้ายของปีเก็บคะแนนสะสมปูนยาแนวตาจระเข้
อ๋อครับ อืม
นะครับซึ่งก็จะแข่งกันที่สคอร์ดแบตซอยนวลจันทร์ห้าสิบหก
ที่เดิม
ที่เดิมอย่าลืมไปดูไปชมไปเชียร์
อืม ครับครับผม
คือปีนี้เนี่ย ขึ้นชั้นมาจากสตาร์ไลท์บีซึ่งเข้าห้ามือหนึ่งถึงสิบ
อ๋อครับ
ลงแข่งขันปีที่แล้วนะดาวรุ่งก็ได้แชมป์ปีนี้เนี่ย
อืมอืม อืม ครับ
ก็เป็นสตาร์ไลท์ เอ คือห้ามือหนึ่งถึงสี่เพราะฉะนั้นก็มือแข็งๆก็จะขึ้นมาขึ้นเยอะ
อ๋อครับ ขึ้นมาอ่าอ่าอ่าครับ
โอกาสที่จะได้แชมป์ก็ต้องดีจริงๆนะครับอ่า
อืมอืมครับ ก็จัดใหญ่กว่าเดิมนะทุกปีทุกปีครับ
เดี๋ยวรอดูครับค่าเอ่อเขาเรียก เอ่อเงินรางวัลก็จะเยอะขึ้นคะแนนก็จะเยอะขึ้น
ใช่ ครับแล้วไม่มีอมไม่มีอะไรนะพี่
นะฮะ โอ้โหไม่ได้สิครับเพราะว่าท่าน
<laughs>
เอ่อเสี่ยจุ๊บสุภพงษ์เพชรสุดเนี่ย
ครับผม
แกก็ ให้มาแบบพอดีเลยไม่กี่ให้เหลือ
อ่า
<laughs> เขาให้สปอนเซอร์อยู่ให้มันดูแลเด็กๆจ่ายเงินรางวัลเพราะปีแรกเนี่ย
อ๋อครับผม อ่าอ่าอ่า ครับ
ไม่ได้ให้เด็กรางวัลที่สามไงห้าร้อยเด็กมาทวงเสี่ยจุ๊บลีบิงบอกว่าก็ขอเงินเพิ่มมาหน่อยแล้วกันก็เลยจับเพิ่มมาให้
อ่า อ่าเออโทษทีครับผมขี้สงสัยไปหน่อย
นะฮะ เอ้ยเสี่ยจุ๊บคุณยาแนวตาจระเข้เขาสนับสนุนสโมสรทีไทยแลนด์ด้วยนะปีหนึ่งเกือบล้านได้โลโก้มันเด็ดเดียวก็ทำเพื่อสังคม
ครับ ครับผม เออ ครับผมนะ
นะฮะอ่า
อืม
ยิ่งกว่าพี่โน้ตอุดมอีก
เอาอีกแล้วเหรอ
ไปยะรานี่นะ
เออเป็นไงพี่
ก็คือดิหมิงเพิ่งไปฟังบนเรือนะ
ครับครับ
มันก็ มันก็ไม่ได้ อะไรมากอะแต่มันมันก็แน่นอนว่ามันจะมีคนยะลาที่เขาซีเรียสเขาไม่พอใจ
อืม อืมอืม
แต่ลีหมิงมองกลางๆนะเขาก็แซวอะนะฮะ
ก็ก็เป็นเป็นมุกกันนะ
เป็นมุกเป็นมุกเป็นแซว
เป็นมุกถ้าเราเข้าใจว่ามันเป็นมุกเป็นเรื่องตลกก็โอเค
แต่ โดยรวมมีคนมาแก้ให้กับโน้ตที่เขาไปยะลาเนี่ยเขาไม่ได้ไปเที่ยวไม่อะไรเขาไปช่วย
ครับ อืม
เอ่อกลุ่มลูกเหลียงที่กำพร้า
อืม
เอ่อพ่อแม่ถูกผู้ก่อการร้ายเนี่ย
ครับ
ยิงเสียชีวิต
ครับผม
เขาก็ไปช่วยโดยไม่มาบอกอะไร
อืม อืมอืม
แต่ว่าเขาก็หยิบมุกมาพูดมาแซวเป็นประเด็นนิดหน่อย
อืม ครับ ก็เป็นทอล์กโชว์ก็พูดไปเรื่อยแต่ว่าเป็นเป็นในแก๊กของตลก
ฮะ เอาไม่งั้นเนี่ย ต้องไปกระทบนายกรัฐมนตรีด้วยนะถ้าจะแซวนายกรัฐมนตรีอ่ะ
โอ้ย แซวแซวทุกคนอ่ะพี่พี่พี่โน้ตอ่ะทั้งประเทศอ่ะเออฮะอยู่ที่ใครจะจะซีเรียสไหม
เออมันก็เอาฮาๆนะ ฮา แต่ว่าถ้าซีเรียสเขาก็ขอโทษละก็จบไปนะฮะก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะฮะเอาแบบ
ครับนะ อืม ครับ
หนุกๆนานๆ
<laughs>
มาต่อไปเรื่องของอธิบดีกรมพละศึกษาท่านว่าไงครับ
ครับนะดรกิติพงศ์โพธิมูลนะครับก็เป็นอธิบดีกรมพละศึกษาก็จัดงาน
ครับ อืม
นะครับจะครบนะเขาเรียกว่าคล้ายวันสถาปนากรมพละศึกษานะครับครับรอบ
คร บ
แปดสิบสอง ปีแล้วนะครับถือว่านานนานยาวนานมาก
โอ้โหนานมากกรมพละศึกษาเนี่ย
ใช่
แต่ก่อนเนี่ยสร้างขึ้นมาเนี่ยเป็นสนามศุภชลาศัยอาคารนิมิบุตร
อืม ครับ
เขาเรียกสนามกีฬาแห่งชาติปทุมวัน
ใช่ ก็ก็ที่จัดที่เนี่ยแหละครับ
มีมนต์ขลังมากนะครับจัดเอเชียนเกมมาสามสี่สี่ครั้งนะ
ใช่ ใช่ครับ
นะฮะ
นะก็คนไปร่วมงานเยอะนะครับนะผู้ว่าการการกีฬาประเทศไทยนะครับอ่าบิ๊กเสือ
อืม คุณสกลวรรณพงศ์
นะครับแล้วก็คุณเนี่ยดรสุวัฒน์ศรีที่หล่อไงอดีต
ครับ
ปลัด
อื
นะฮะก็ไปร่วมงานเปิดงานนะครับก็งานนี้นี่เขามีจุดประสงค์นะครับที่จะช่วยกันพัฒนาในเรื่องของการออกกำลังกายของคนไทย
ม ครับ ครับ
นะจะเปิดสนามศุภชลาศัยให้วิ่งกัน
โอ้โห
นะแล้วก็ที่อื่นๆอีกก็จะปูหญ้าปูอะไรสนามกีฬาทั่วกรุงเทพไปหมดเลย
เยี่ยม
นะครับ
ดีมากนะครับก็ต้องถือว่า
อืม
กรมพละก็เป็นปอดของคนกีฬาแล้วก็คนแถวนั้นเนี่ยไปออกกำลังกายกันเยอะนะ
ครับ ใช่ใช่ใช่
แล้วที่สำคัญก็ ถือว่าเป็นต้นแบบของสนามกีฬา ระดับ โลก
อืม
เพราะอะไรรู้ไหม
ทำไมครับ
มีรถไฟฟ้าไปถึงขนส่งคนอะไร
อ๋อครับอืม ครับ
ไม่ไม่ใช่โอ้โหสนามราชมังเนี่ย
อืม
ไม่มีรถไฟฟ้าระบายคนนี่ยากรถติดเป็นชั่วโมงกว่าจะหมด
<chuckles> โห รามคำแหงรถติดมากอ่ะ <chuckles>
อ่าใช่
ครับ
ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวบ้านเราเนี่ยเขาชอบสร้างตามหลังมา
อืม
โอ้โหไอ้ที่ติดอยู่แล้วนี่มาสร้างอีกโอ้ยก็ติดกันระเบิดทันทัด
ก็ตอนนี้พวกรัชโยธินอะไรไปไม่ค่อยได้แล้วเหมือนกัน
โอ้ไม่จำเป็นจะไป
<chuckles> ครับผม
กระดาษไปจัดรายการเราอัดเก้าโมงเนี่ยหลี่หมิงต้องออกจากบ้านหกโมงตื่นหกโมงสิบนาทีอ่ะ
อ่า ผมตื่นตีสี่เลยอ่ะ <chuckles> มาตื่นตื่นมาทำผม
โอ้ยมาดอนนี่เลยดีกว่าวันหลัง <laughs> เหรอโอ้ อ่ะ
<chuckles> ครับ
ก็จบสิ้นกันไป
อ่า
วันนี้ก็เดี๋ยวมีอย่าลืมติดตามนครสวรรค์เกมกีฬาแห่งชาติครั้งที่
ครับใช่
สี่สิบสี่
ใช่
นะเปิดฉากไปแล้ว
อืม
นะครับเดี๋ยวหลี่หมิงต้องเช็คก่อนท่านผู้ว่าสกลเนี่ยมีเตะบอลเมื่อไหร่
ครับ <chuckles> เดี๋ยวว่าจะกลับไปเหมือนกันนะเสาร์อาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จรายการเนี่ยนะครับ
นะ เหรอเหรอเหรอ เออเออถ้ามีเตะบอลเดี๋ยวจะแวะไปหน่อยแล้วก็นี่เขามีนี่ด้วยนะ
ครับ บ้านผมเองเสาร์บ้านผมเอง
อ้าวคนนครสวรรค์ปากน้ำโพนะเขาก็มีการ
ใช่ใช่ใช่
จับประชุม
อืม
จับฉลากแล้วก็การแสดงต่างๆของเอ่อที่จะใช้ในพิธีเปิด
ครับ
นะฮะมีท่านผู้ว่านั่งกลางนะครับคุณสกลวรรณพงศ์มีรองณัฐวุฒิแล้วก็รองราเชล
อืม ครับได้ผลทัญญา
ได้ผลธัญญา นะฮะรองเชลนะครับจะไปเรียกรองรานะฮะ
อืม <chuckles> อ่า
ก็มีการมอบเสื้อสามารถพยัคฆ์อรุณ
สามารถได้เฉยพี่
สามารถเฉยๆนะ
อืม
แม่วันหลังเนี่ยไม่ต้องใส่เสื้อมาเลยครับนั่นคุณพิญโยนิโรจน์นะครับอยู่ขวามือ
ครับ เออ
อ้าวก็มอบกันไปกับคนละตัวครับ
ครับ
นะท่านผู้ว่าบอกวันหลังมอบกางเกงได้ไหมครับเสื้อนี่เต็มตู้แล้ว
อ่าคนละแบบสิ โอ้ยสูตรพอแล้วพี่อืมนะฮะ
นะ ท่านผู้ว่าเอ๊ะทำไมครับจังเลยผมอ้วนขึ้นครับ
<chuckles> วัด วัดมาก่อนหรือเปล่าเนี่ย
เหรอเนี่ยรองณัฐวุฒิเรืองเวชนะครับ
อืม ครับ
รอรองตรูน แล้วก็รองราเชล
อืม ครับ
ได้ผลธัญญาครับ
นี่ครับ
ท่านเนี่ยเห็นไหมดูทรงผมท่านนะครับหวีแปร่เลยครับ
โอ้โห มันแวบเลยครับ
แมงวันเกาะไม่ได้เลยครับรื่นไหล
<chuckles> ครับ ฮะ
อ้าวไปแซวท่านอีกเดี๋ยวโดน
อืม
หลี่หมิงก็บอก
ครับ
ต้องแวะไปหน่อย
อ่า
เดี๋ยวไปเตะบอล
ครับ
ไปไหว้พระด้วยนะขึ้นไปบนเขานู่นนะใช่ไหม
อืม ครับวัดคีรีวงศ์
อ๋อแต่ทางขึ้นก็เสียวเหมือนกันนะ
วัดคีรีวงศ์ ใช่ครับใช่
ต้องขับให้ดีๆ
ใช่ใช่
นะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันได้นะครับนะก็กีฬาแห่งชาติ
ครับอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อครับ
อืม